แนวคิดในการพัฒนาและออกแบบรถถัง T2100 ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของยุคอนาคต รถถัง T2100 ได้รับการออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าเขตร้อนหรือพื้นที่ภูเขาสูงด้วยโครงสร้างเกราะแบบนาโนคอมโพสิตที่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะแรงสูง รวมถึงระบบป้องกันตนเองแบบ active ที่ตรวจจับและทำลายขีปนาวุธศัตรูก่อนถึงตัวรถ T2100 ยังมาพร้อมกับระบบอาวุธหลักปืนใหญ่ขนาด 150 มิลลิเมตร ที่มีความสามารถในการยิงกระสุนพลังงานสูงเจาะเกราะที่มีเทคโนโลยีเลเซอร์ชี้เป้าอย่างแม่นยำ และสามารถยิงกระสุนอัจฉริยะที่ติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ตัวปืนมีระบบควบคุมแรงถีบถอยหลังเพื่อลดแรงสะท้อนและเพิ่มความแม่นยำในการยิงต่อเนื่อง ในส่วนของระบบควบคุม T2100 ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ผสมผสานกับเซ็นเซอร์รอบทิศทางที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ภาคสนามแบบเรียลไทม์จึงสามารถตัดสินใจในการรุกหรือถอยโดยมีความผิดพลาดน้อยที่สุด ระบบ automatic ช่วยให้ผู้ปฏิบัติการสามารถควบคุมจากระยะไกลผ่านเครือข่ายดาวเทียมที่มีความปลอดภัยสูง ซึ่งเหมาะสมกับสงครามยุคใหม่ที่ต้องการลดความสูญเสียของชีวิตทหาร เครื่องยนต์ของ T2100 เป็นรุ่นไฮบริดระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบความแรงสูงกับระบบพลังงานไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ตามภารกิจที่ต้องการ ช่วยให้รถถังสามารถเดินทางไกลได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง อีกทั้งยังลดการปล่อยเสียงและความร้อนลงอย่างมากในโหมดล่องหน ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่งขึ้น ตัวโครงสร้างของ T2100 มีความคล่องตัวสูงด้วยระบบกันสะเทือนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับความสูงของตัวรถได้ตามความต้องการและสภาพภูมิประเทศ ส่งผลให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและมั่นคงแม้ในพื้นที่ขรุขระหรือมีอุปสรรคทางธรรมชาติ ระบบสายพานแบบยืดหยุ่นสามารถปรับแรงดันตามสภาพพื้นผิวจึงลดโอกาสในการติดหล่มหรือพลิกคว่ำในสภาพดินโคลนหรือทรายลึก ห้องคนขับภายใน T2100 ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานในระยะเวลานาน พร้อมระบบแสดงผลแบบ 3 มิติผ่านหน้าจอฮอโลกราฟิกที่เชื่อมต่อกับระบบ AI วิเคราะห์ข้อมูลยุทธวิธีของสนามรบแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ปฏิบัติการสามารถรับรู้สถานการณ์รอบด้านได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการสังเกตด้วยสายตาเพียงอย่างเดียว ระบบสื่อสารของ T2100 T2100 มีความปลอดภัยขั้นสูงด้วยการเข้ารหัสแบบควอนตัมที่ยากต่อการถูกดักฟัง พร้อมระบบเชื่อมต่อแบบ Mesh Network ที่สามารถเชื่อมโยงกับยานพาหนะทางทหารและโดรนในเครือข่ายเดียวกันเพื่อส่งข้อมูลและคำสั่งได้แบบทันทีทันใด T2100 ยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับหุ่นยนต์สนามรบและโดรนลาดตระเวนได้อย่างไร้รอยต่อ ช่วยขยายขอบเขตการตรวจจับและโจมตีให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น ระบบ AI ภายในจะคอยประมวลผลและวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมและสัญญาณวิทยุเพื่อคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูล่วงหน้า เพิ่มโอกาสในการวางแผนรุกที่มีประสิทธิภาพ ความสามารถในการพรางตัวของ T2100 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยการเคลือบผิวด้วยวัสดุเปลี่ยนสีตามสิ่งแวดล้อมแบบอัตโนมัติ ช่วยหลบหลีกการตรวจจับด้วยเรดาร์และอุปกรณ์ตรวจจับความร้อน นอกจากนี้ระบบหลอกลวงทางอิเล็กทรอนิกส์ภายในยังสามารถปล่อยสัญญาณรบกวนเพื่อสร้างเป้าหมายหลอกให้ศัตรูเข้าใจผิด แม้ T2100 จะเป็นรถถังยุคใหม่แต่ยังคงให้ความสำคัญกับการปกป้องผู้ปฏิบัติการด้วยระบบหนีภัยอัตโนมัติที่สามารถเปิดช่องทางออกฉุกเฉินและปล่อยแคปซูลนิรภัยเมื่อเกิดการถูกโจมตีรุนแรง ทำให้ลูกเรือมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นในสถานการณ์คับขัน ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำหน้าหลายด้าน และระบบอาวุธอัจฉริยะ T2100 จึงไม่ได้เป็นเพียงรถถังธรรมดา แต่เป็นระบบรบเคลื่อนที่แบบครบวงจรที่พร้อมปฏิบัติการ